สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยฮอดไสเลยเนาะสร้างเฮานี่
เริ่มสิเทคานแล้ว
เริ่มสิเทแค่แล้วพันนะพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮาก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้านี่เนาะ
เจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
สวัสดีแล้วพี่น้องกำลังสิเทคานมาเลย
บ่เฮ็ดเฮ็ดแล้วเปิ้นละขางมันก็โอ้ไวเนาะ
เรียบร้อยไปแล้ว ย้อนดินย้อนยังเข่าแบบเขายังแล้วเรียบร้อยคำยันเรียบร้อยเราสิอันกำลังสิสมบูรณ์ไป เทใส่
เออ เรื่องเพิ่นกำลังสิส่งปูนเพิ่นว่าสิเทคาน
เออ พร้อมยังทีมงานเออยังยังบ่พร้อมบ่
พาเฮ็ด อ่างร่องปูนแล้วพี่น้องเอ้ย
เออยังบ่พร้อมเลยจักจักได้พี่น้องเพิ่นว่าทีมงานเพิ่นว่ายังบ่พร้อม
<laughs>
เราสักครู่ว่าหันไป
เออ
เติมน้ำอีกก่อนเติมน้ำอีกก่อน
เออแล้วนั่งขาอ้นบ่นั่งรถนั่งรถ อืม
เฮ้ยให้มันมืดนี่จังจังพักผ่อนได้
แม่นแม่นพอดีนี่ก็กินข้าวเลย
เออ เออ เออ
พอน้องบิวจัดให้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยไว้อีหลีพี่น้อง เบาหลาละกะ
ไอ้ด่างแน่
เบาดาวบ่
ไอ้ด่างด่าง
เบาด่าง
เออน้องเดือนพอน้องเดือน
พอน้องเดือนพอน้องเดือนพอน้องบิว
แล้วก็พอน้องล้ำแน่
แม่นมีแต่ผู้ยิ้มหวานๆนะพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮาทีมงาน
บอกให้ซีเรียสพี่น้องเลย
ขยัน แม
ซี่เรียสบ่ได้
น
ว่าไปนำลิ้นไปนำพอไปนำแน่งานกับงานเนี่ยกับ กับเอาแต่งานอย่างเดียวมันก็จะซีเรียสนะพี่น้องมันก็มีแบบเออให้มันผ่อนคลายเนี่ยนั่นเองเนาะเราไปแรงมากกับพอได้ว่าผ่อนคลายเนี่ย
แม่น ก็
คือเครียดหลายกับเจ็บเจ็บหัวพี่น้องเลย
แม่น
เออบ่ได้
<laughs>
โอ้ยมาไปไปเลย
อะแค่ดอกแต่อากาศมันก็หายอยู่
ไปเขาอยู่
อากาศเย็นอยู่แค่อากาศร้อนนี่สร้างเฮ็ดไว้เฮงสิไว้นำอากาศบ่ไหวได้เนาะ
อ๋อ ยัด ยัดยัดยัดบ่อยากไปล้มพี่น้องก็ยัดจะอากาศยัดอยู่
<laughs>
เพราะว่านี่ใครเนี่ยจะว่าเออเฮาเฮามาได้ก่อตารางเพิ่นกับมุงหลังคาแต่งเติมเรียบร้อยแล้วมันก็ห่มมันก็นั่นแล้วมันก็บ่แดดบ่ฮ้อนปานใดดอกถึงถึงสิฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใด
อืม แม่น โดย
แต่พออยู่ได้อยู่
อากาศบ่ร้อนปานใดเนาะ
สงสาร
อากาศก็ลมมื้อนี้คือสิไคแหน่อยู่มื้อนี้
รู้สึกว่าเออเริ่มมีแดดมีหยัง
ลมเบาๆหน่อยจักหน่อยปกติน่ะลมสิอู้อู้มาเป็นบาดเนาะ
เมื่อคืนนี่กั้นใจน้ำบ่ใหญ่อยู่เพิ่นเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ฝนก็เลยลงเม็ดน้อยหนึ่งโอ้ยคือว่าสิลงแฮงเนาะว้าเด้อ
แม่นแม่นเฮาคิดว่าสิลมฝนแรงอยู่เมื่อคืนนี่ว่ะ
อ๋อถ้าพอแห้งก็ใหญ่ใจสิได้ตากข้าวอีกรอบเลยพี่น้องคันฝนตกครับนี่
ปีนี้ก็ตากเบิดทุ่งได้ปีนี้น่ะบู๊ยโพดโพ ตากเบิดทุ่งปีนี้น่ะ ปกติบ่เคยตากข้าวเบิดทุ่งจักเทื่อ
เห็นอยู่เห็นช่วงน่ะบ่ตายลงมาว่าพากันมาหุบเข่าฝนตกค่ำบ่ป้าโธ่ว่ะ
แม่ น ฝนตกห่ำข้าว ตากเบิดถุงเลยจะว่าขาวมันจักสิงามหรือบ่ละปีนี้
ก็
เดี๋ยวเราไปซีแล้วยามมันดำหั้นนะ
มัน ก็บ่เป็นหยังถ้าเกิดว่ามันเปียกพอนั่นถึงเวลาแดดเฮาเฮามาตากให้มันแห้งก่อนเฮาจึงเฮาจะเอาไว้เนาะ
แม่น
ถ้าเกิดเฮามกไว้ปุ๊บเลยมันจะมันจะอับมันจะดำมันจะมันจะดำจะแหล่ไว้เออถ้าเกิดเฮามาตากให้มันแห้งเหมือนเดิมนี่มันก็บ่เป็นหยังมันก็ขาวอยู่คือเก่าสี
เน่าเนาะ แม่น เบิ่งเฮาสิย่างเลาะๆไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนั้นก่อน ทำอะไรอยู่คะคุณหนูน้อย หนูน้อยทำอะไรอยู่ เอิ้นปลาลุงกินน้ำหน่อยไหมเฮ้ยสบายดีปลาลุงยังลูก นี่ไปซื้ออยู่ไส เย็นๆก็กินเย็นบ่ลูก อืมใส่หัวแตก
เขินเขินเขินบ่เขินนะเฮ้ย เนย
ให้พ่อน้องบิวเอามาอยู่น้ำน้องบิวซะเด้อ
ไปไปบ่ไปบ่ไปไปบ่ไปหลินน้ำบิว
เมื่อบ่อยู่น้ำน้องบิว เมื่อบ้านนั้นอยู่น้ำเออบิวอีหล่ะฮะ
ไปหลินน้ำบิวไปหลินน้ำลิงเรียกงูฮะเรียกงูฮะ
ไปเมื่อบ่
เอ้ยหยิกเอ้ยหยิกคิ้ว
เอ๊ เมื่อเรียกงัวน้ำเออบิวไปบ่ เรียกงัวเอาหอยเลย เออ ไปบ่ อืม อืม เออบิวได้สะ เออบิวเด้ อากาศมันก็แดดแห้งพี่น้องเอ้ยก็ดีแต่ว่ามันลมเนาะ ดีแต่ว่าลมก็สิบ่อันนั้นปานใดบ่ร้อนปานใด อืม เพิ่นก็ก่อฮอดขั้นนี้แหละเนาะเพิ่นก็ ก็ถือว่าไวหลายเติบทีมงานเรานี่ จวดอย่างเดียว เพิ่นก็สิได้เทคานใส่วงกบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไวเติบเนาะสามคนซุเพิ่นบ่าวใต้ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดนำเพิ่นพอปานใดดอก เราก็เพิ่นบ่สบายหั้นแหละเนาะ เพิ่นบ่สบายเพิ่นเฮ็ด เพิ่นหนักหัวเพิ่นวิ่งเป็นเวียน พอดีทีมงานหาพ่อน้องบิวจัดให้พี่น้อง ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้ว ใกล้สิได้ใส่วงกบแล้วเด้นี่ก็ถือว่าไวเติบเนาะ สามคนเพิ่นเพิ่นก็มานี่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่จัก แต่สงสัยสงสัยได้เจ็ดมื้อแล้วแหละ เพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายน้องคำเด้อพี่น้องเด้อน้องคำบ่ได้ไปไสเอาคนน้อยอยู่เรือนก็เลยได้แต่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แถว อยู่แถวเรือนนี่แหละได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แถวเรือนแถวซานเนาะ มันก็สิสูงเนาะมันสูงเติบนั่นน่ะกะเพื่อใส่เพดานเจ้าพอดีบ่จัก เนาะใส่เพดานทางเทิงหัวเฮานี่ คันเราบ่ใส่มันก็สิสูง ใส่นี่ปัดอยู่เทิงเรือนขี่ลงมาใส่น้องงาดอยู่ตารางแล้วคะแนนน่ะ เพิ่นก็สิใส่เพดานอยู่ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ หากจักยามใด ย้านแต่งบเพิ่นเบิดก่อน <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นก็ได้เพิ่นก็คิดฮอดบ้านนั่นแหละเนาะเพิ่นมาได้เป็นอาทิตย์เลย เพิ่นก็สิคิดฮอดบ้านฮอดเมืองเพิ่นแหล้วพ่อน้องบิวก็คิดฮอดน้องบิวกับแม่ใหญ่เพิ่นแหละ เฮ็ดหยังน่ะเออเอาใส่เอาปูนแนบข้างมันบ่
ยิกยิกหูบ่อนบ่อนมันห่างมันนั่นล่ะเฮาเฮายิกเช็คเอา
โอ้บ่ได้เทเลยบ่
บ่แล้วบ่แล้วเฮาเฮาเทมันมันจังมันจังบ่ย่อยออกน้ำปูนมันบ่ย่อยออกมันจังมันจังบ่มันจังงาม
อื ม โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีได้นี่
มันเป็นหูเป็นหูเป็นหู
คือว่าอะไรเพิ่นเฮ็ดให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวตายบ่อยู่ สร้างเฮาก็ได้ สร้างเป็นกันเองพี่น้อง
แม่นแล้วอันนี้ก็ซ้ำเกือบซ้ำเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องซ้ายมาอยู่พี่ก็เฮาก็มาเฮ็ดมานะให้เพิ่นเลยให้มันเป็นระเบียบจะให้มันจบงานให้มันแน่นหนาถาวร ผลออกมาก็จะให้มันงามให้มันได้ดังดังความคิดไว้เนาะ
แม่น
ก็จะให้มัน
ยามเที่ยวไปเที่ยวมาหากันอยู่บัดนี้ เนาะ
แม่นเลย
ลมอากาศก็ลมโอ้ยเย็นเด้เย็นสบาย
กันในลงมาเขตนี้ก็ก็ ต้องได้แหวนทั้งพี่ก่อนเลยเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่นไปไปหามาแหว่เบิดซุคนนั่นแหละเนาะ
แม่นแล้ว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 
ไปหามาแหว่นั่นแหล้วแม่ยายจื้นเพิ่นสิว่าแนวใดเพิ่นก็เป็นกันเองคือกันนั่นแหละแม่ยายจื้นก็ได้ สงสัยวงกบเพิ่นสิใส่ในทางในอัน วงกบนี่สามตาบ่มีปงอันบ่มีอัน วงกบน้อยใส่เนาะ ยังแต่บ้านพักตู้ยังบ่มีบัดนี้ อะสิว่าแต่สร้างนี่ก็ได้ แต่ขนาดบ่ได้เว้ากับเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังยิ้มเลยพ่อน้องบิวน่ะ <laughs> จักหน่อยจั่งพากันพักผ่อนกินข้าวเนาะ
แม่นแล้ว
เมื่อยแล้วก็พักผ่อนแล้วเด้อบ่ได้คุ้มได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มันบ่ยากบ่ยาก ทำก่อนนี่นี่มาก่อนมาก่อน ที่แรกก็มันมันมันจะกล้าอยู่
เพิ่นก็เฮ็ดใกล้สิสิ้นเสร็จแล้วเพิ่นก็พาเอาแหน่พาอยากมาเฮ็ด นาแซงเพิ่นเพิ่นก็พาอยากมาหว่านข้าวนาแซงแหน่เนาะ เพิ่นก็เลยว่าสิตั้งวงกบให้มันแล้วซะก่อนแล้วก็ สิก่อขึ้นจักหน่อยแล้วก็สิได้เมือเฮ็ดนาแซงซะก่อนจั่งสิได้กลับมาใหม่เพิ่นน่ะ
นั่นแหละ
ก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่บุญไปพี่
ติดตามเบิ่งผลงานต่อไปว่าสิเป็นแนวใดแหน่เนาะเราก็ยังบ่รู้ ติดตามผลงานต่อไปพี่น้องพ่อน้องบิวสิเป็นแนวใด สิเฮ็ดเสร็จสิ้นหรือบ่หรือว่า เพิ่นสิมาเฮ็ดนาแซงก่อน เนาะก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามน้องคำให้เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาหน่อยเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเด้อที่เข้ามาติดตามน้องคำเนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องคลิปนี้เราก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเราก็สิพาเอาแน่เนาะ สิพาไปซัก เสื้อซักผ้าอ้อมให้หลานน้อยคนน้อยหั้นแหละ ก็ย้านเพิ่นตื่นเนาะเราก็สิไปซักผ้าก่อนเด้อพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อส่ำนี้แหละเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกว่าสิเป็นอะไรก็ติชมน้องคำเข้ามาได้เด้อ พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ม่วนหรือว่าเว้าแนวใดก็ ติดตามเข้ามาได้เนาะ <laughs> สบายดีพี่น้อง